สวัสดีจ้า วันนี้เรามาตำไส้ตันกันเนาะ นี้เรามาต้มไส้ตันกันก่อน มีตะไคร้ทุบ ใบมะกรูด ลงไปต้ม ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ข่านิดนึง ใส่เกลือนิดนึงจ้ะ น้ำเดือดเราก็ใส่ ใส่ไส้ตันลงไปต้ม ก่อนจะไปตำเราก็มาต้มก่อนจ้ะ ไส้ตัน ต้มให้เดือด หอมสมุนไพร ต้มไส้ตันให้เดือดแล้วเอามาตัดชิ้นพอดีคำ เดี๋ยวเราไปตำส้มตำกันเลยจ้า เรามาตำไส้ตันกันเลยจ้า อันนี้เราก็ไส้ตันที่เราต้มไปแล้วเนาะ ต้มไปแล้ว อันนี้พริกกระเทียม โขลกไว้แล้ว นี่ก็ใส่ส่วนผสมลงไป มีมะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศลงไป บีบมะนาวลงไป อันนี้เราก็ปรุงน้ำตาลหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนครึ่งนิดหน่อยใส่ชูรสนิดนึง น้ำปลาร้าลงไปจ้า ปลาร้านัวๆ น้ำปลานิดหน่อยจ้า ตำส่วนผสมให้เข้ากันเลยจ้า กลิ่นหอมมาละ โอ้ ยั่วจ้าน้ำลายแตกแล้วจ้า นี่เราก็ใส่ไส้ตันลงไป ไส้ตันลงไปตำเลยจ้ะ กินมาละ กลิ่นหอมปลาร้านัว น้ำลายแตกแล้วจ้า สายจวดห้ามพลาดนะจ้าเมนูนี้ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่ผักชีลาบลงไปมันจะได้หอมๆชอบกินผักชีลาบ ผักชีใบเลื้อยแล้วผักชีลาบบ้านเราเนาะ ใส่ลงไปหอมๆ นี่เรามาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย โอ้กลิ่นหอมมากยั่วมากจ้ะ ยั่วมาก น้ำลายแตก มาตักใส่จานกันเลยจ้า จานแล้วก็เตรียมผักที่เราชอบเนาะ มีผักกาดขาวผักชี แซ่บๆ ตักเสิร์ฟเลยจ้า ตำไส้ตัน ปลาร้านัว น้ำลายแตก อื้อหือ ยั่วไม่ไหวจ้า มาเด้อ พี่น้อง สีสันน่ากินมากๆ เสร็จแล้วจ้า ตำไส้ตันปลาร้านัว แซ่บๆ ยั่วๆจ้า มาเด้อแซ่บๆนำกันเด้อ อันนี้ชิมก่อน ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ อืม กรุบกรุบ น้ำลายไหลจ้ะ อืม แซ่บมากๆเลยจ้า ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย เดี๋ยวเราไปดูชัดๆกันอีกทีเนาะ ยั่วๆจ้า ตำไส้ตันปลาร้านัว ดูชัดๆเลย แซ่บมาก แซ่บมากจ้า มาเด้อ แซ่บๆนำกันเด้อ